รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียง AD จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
จากตอนที่แล้วรายการดีมีดี ได้ต้อนรับคนหูหนวกที่เก่งอย่างคุณนับดาว องค์อภิชาติ ผู้อำนวยการกองประกวด Miss and Mr. Deaf Thailand การประกวดหาตัวแทนคนหูหนวกคนไทย ไปประกวดเวทีคนหูหนวกระดับโลก ที่เธอคนนี้ได้เรียนรู้การใช้สื่อที่ต้องพบเจอกับอุปสรรคในการเข้าถึงตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสาร ความบันเทิงที่วัยเด็กต้องการ หรือข้อจำกัดของคนหูหนวกที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือในการเข้าถึงสื่อ รวมทั้งไม่สามารถสื่อสารกับคนทั่วไปได้ แต่เธอคนนี้ไม่ยอมแพ้ครับ และเอาประสบการณ์เหล่านั้นผลักดันให้เป็นพลัง เพื่อการไปเป็นผู้ผลิตสื่ออย่างตั้งใจ ด้วยหวังสร้างพื้นที่ให้คนหูหนวกได้มีสิทธิ์เหมือนคนทั่วไป โดยเฉพาะอาชีพคนทำงานสื่อสารมวลชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการดีมีดี วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับคุณนับดาวนะครับผมแขกรับเชิญของเรานะฮะในตอนที่แล้วครับเรารู้เรื่องราวของคุณนับดาวมาแล้วนะครับซึ่งเธอเป็นคนหูหนวกและปัญหาแรกๆที่เจอก็คือปัญหาด้านการสื่อสารนั่นเองแต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อครับจนปัจจุบันเธอก็ประสบความสำเร็จครับ
คุณนับดาวนะครับ เป็นผู้อำนวยการกองประกวด Miss and Mr. Miss Queen Mrs. Deaf Thailand ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ของคนหูหนวก ให้เปิดกว้างและเป็นที่รู้จักและยอมรับของคนในสังคม และเร็วๆนี้คุณนับดาวก็จะก้าวเข้าสู่เวทีการประกวดระดับโลกด้วยครับ
ใช่แล้วครับและภารกิจของคุณนับดาวนะครับก็คือภารกิจนักปั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าคุณนับดาวมีความเชื่อว่าอะไรก็ตามที่คนทั่วไปสามารถทำได้นะครับผมคนหูหนวกก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันถูกต้องไหมครับคุณนับดาวครับ
ใช่แล้วค่ะ และดิฉันก็พร้อมมากเลยนะคะ
ครับผมและวันนี้นะครับเราก็มีน้องสองท่านนะครับที่ต้องการจะมาเรียนรู้จากคุณนับดาวนะครับขอเรียนเชิญน้องทั้งสองท่านเข้ามาเลยครับ เชิญครับเชิญครับผม สวัสดีน้องๆทั้งสองท่านนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ให้แนะนำตัวเองหน่อยก็แล้วกันชื่ออะไรกันบ้างครับเริ่มเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อส้มโอค่ะ เป็น Miss Deaf
ครับ
2020 ค่ะ
อ่า
สวัสดีครับ ผมชื่อบิ๊กครับ เป็น Mister Deaf 2020
ครับ
ครับผม
อ่าน้องส้มโอครับทำไมถึงอยากออกมายืนเบื้องหน้าและใช้สื่อเพื่อการสื่อสารครับ
ดิฉันอยากจะเป็นตัวแทนของคนหูหนวก เพื่อแสดงให้คนทั่วไปได้ รู้จักคนหูหนวกและได้รู้ว่าคนหูหนวกมีศักยภาพสามารถทำได้
ครับ
และอยากเป็นแบบอย่างให้กับคนหูหนวกคนอื่นๆค่ะ
แล้วทางน้องบิ๊กล่ะครับ
ผมนะครับ มีความฝันนะครับ อยากจะเป็นนายแบบ แล้วก็เป็นนักแสดง เพราะว่าผมชอบมากๆเลยครับ แล้วก็อยากจะเทียบเท่ากับคนหูดีด้วยครับ ขอบคุณครับ
นะครับผมดูจากท่าทางของน้องๆทั้งสองท่านก็คงจะพร้อมแล้วนะครับและคุณนับดาวก็บอกเราไปตอนต้นแล้วว่าพร้อมมากเช่นเดียวกันเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมาติดตามทุกขั้นตอนเลยนะครับกับภารกิจนักปั้นนะครับจะทำอย่างไรนะให้คนหูหนวกสามารถจะมีความมั่นใจกล้าแสดงออกและสามารถใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ได้มาฟังจุดประสงค์ของภารกิจกันครับ
ก่อนจะไปพบกับภารกิจของคุณนับดาว เรามาชวนคิดกันว่า เราเห็นอะไรจากเรื่องราวที่คุณนับดาวได้เล่าให้เราฟังไปแล้ว และเรื่องนี้เกี่ยวข้องอย่างไรกับการรู้เท่าทันสื่อของคนหูหนวก เรื่องราวของคุณนับดาวสะท้อนให้เราเห็นถึงข้อจำกัดของคนหูหนวกในการเข้าถึงสื่อข้อมูลข่าวสารและความบันเทิงจากสื่อ ซึ่งในปัจจุบันสื่อที่นำเสนอในรูปแบบของภาษามือยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนหูหนวกครับ ซึ่งปัญหาจากการเข้าถึงสื่อนี้เป็นอุปสรรคอย่างมากต่อการทำความเข้าใจของคนหูหนวก ทำให้คนหูหนวกต้องใช้ความพยายามอย่างมากกว่าจะเข้าใจความหมายหรือเนื้อหาในสื่อ และปัญหาในการเข้าถึงสื่อที่หลากหลายของคนหูหนวกทำให้คนหูหนวกขาดทักษะในการวิเคราะห์เปรียบเทียบหรือประเมินคุณค่าของสื่อครับ ดังนั้นในภารกิจของเราที่มอบให้กับคุณนับดาวในครั้งนี้ จึงเป็นภารกิจที่ท้าทายสำหรับคุณนับดาวในฐานะนักปั้นและผู้เข้าร่วมภารกิจ ซึ่งเป็นคนหูหนวก แม้ว่าจะมีอุปสรรคหรือข้อจำกัดต่างๆ มากมาย พวกเขาจะแก้ปัญหาและพัฒนาทักษะความเข้าใจในการวิเคราะห์ ตั้งคำถาม เปรียบเทียบข้อมูลข่าวสารจากสื่อได้อย่างไร และพวกเขาจะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในฐานะผู้ผลิตสื่อที่มีความรู้เท่าทันได้หรือไม่ครับ
ก่อนจะทำภารกิจต้องถามคุณนับดาวก่อนครับว่าคิดว่าการเอาสื่อเข้ามาช่วยในการทำภารกิจเนี่ยจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับ
จำเป็นมากๆเลยค่ะ จะขาดสื่อไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าสื่อเหล่านี้จะช่วยให้คนหูหนวกทันต่อเหตุการณ์ต่างๆในโลก เป็นการสร้างโอกาสให้เขามีโอกาสได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองค่ะ สื่อจึงมีส่วนสำคัญมากค่ะ คุณนับดาวครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ผมเห็นว่าคนหูหนวกมีการใช้สื่อแล้วมีปัญหาอุปสรรคในการเข้าถึงไหมครับ มีปัญหามากเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีคำบรรยายใต้ภาพ หรือคนหูหนวกบางคนไม่สามารถอ่านภาษาไทยเข้าใจได้ 2. บางทีมีจอล่าม บางทีก็ไม่มีจอล่าม สิ่งเหล่านี้มันทำให้ไม่สามารถเข้าถึงได้ และคนหูหนวกก็ไม่เกิดความเข้าใจ และไม่สามารถพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ
แล้วอย่างนี้คุณนับดาวในปัจจุบันมันมีทั้งข้อมูลเท็จมี fake news อย่างเงี้ยครับในฐานะคนหูหนวกเนี่ยจะใช้วิธีการแยกแยะยังไงครับอันไหนจริงอันไหนไม่จริง
สิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือเรื่องของข้อมูล
ครับ
เราจะต้องรู้แหล่งที่มาของข้อมูลว่าข้อมูลเอามาจากไหน
ครับ
มีหลักฐานข้อมูลที่ชัดเจนไหม
ฮะ
และมีการเปรียบเทียบข่าวหรือข้อมูลกับแหล่งข่าวอื่นๆด้วย ถ้าสมมุติว่าข้อมูลไม่ตรงกันหรือไม่เป็นในทิศทางเดียวกัน
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็น fake news ค่ะ แต่ถ้าสมมุติสำนักข่าวหรือแหล่งข่าวหลายที่มีข้อมูลตรงกัน
อืม
เราก็สามารถเชื่อได้ว่าแหล่งข้อมูลนั้นอ้างอิงนั้นเป็นข่าวจริงค่ะ คุณนับดาวครับ คุณนับดาวถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับ
ครับ
จะได้เป็นตัวอย่างให้กับคนหูหนวก
อืม
ไม่ตกเป็นเหยื่อของสื่อ แล้วก็รู้จักระมัดระวังตนเอง เสพสื่อได้อย่างถูกต้อง ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับ สังคมมีการเปลี่ยนแปลง เราจะต้องรู้เท่าทันสื่อนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยครับ ใช่ค่ะ เยี่ยมมากครับ
งั้นเรามาดูกันครับว่าการจะรู้เท่าทันสื่อเนี่ยต้องมีวิธีการอย่างไรบ้างไปชมกันครับ
ทุกวันนี้โลกถูกเชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยเทคโนโลยีทางการสื่อสาร ทำให้เกิดมีข้อมูลข่าวสารเกิดขึ้นมากมาย ทั้งในสื่อหลักอย่างสื่อโทรทัศน์ วิทยุ รวมทั้งสื่อออนไลน์ สื่อแต่ละแบบถูกสร้างขึ้นมาด้วยจุดประสงค์ต่างๆ ทั้งที่เจตนาดีและซ่อนผลประโยชน์ เราเป็นผู้รับสื่อและเป็นผู้ส่งสารในเวลาเดียวกัน ถ้าเราเป็นคนรับสื่อที่รู้เท่าทัน ไม่ตกเป็นเหยื่อ ก็จะทำให้เราอยู่กับสื่อได้อย่างเป็นสุข และสร้างประโยชน์จากสื่อได้ นิสัยหนึ่งที่ควรฝึกในการรับข้อมูลข่าวสารคือ ฝึกสงสัยและตั้งคำถามกับสื่อ อย่างเช่น เราเห็นข้อมูลต่างๆ ในโทรทัศน์หรือสื่ออื่นๆ เราต้องอย่าเพิ่งเชื่อ ให้สงสัยก่อนว่าจริงไหม และหาข้อมูลอื่นมาเปรียบเทียบก่อนตัดสินใจ โดยอาศัยความคิดหลักของการรู้เท่าทันสื่อ เช่น 1. ตั้งคำถามว่าใครเป็นคนทำ จะช่วยให้เราคิดวิเคราะห์ต่อได้ว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ และมีเป้าหมายอะไรในการผลิตเนื้อหานั้น 2. ตั้งคำถามกับกลวิธีการนำเสนอ ว่าอะไรที่ทำให้เราสนใจ หากเรารู้เท่าทันวิธีนั้น เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อได้ง่ายครับ 3. ตั้งคำถามกับเจตนาของคนที่ผลิตสื่อนั้นๆ เพราะเนื้อหาให้สื่อส่วนใหญ่ถูกผลิตมาเพื่อการหาผลประโยชน์ โดยเฉพาะประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ บางครั้งก็เป็นการหารายได้ในทางที่ผิด เช่น การโฆษณาเกินจริง หรือการหลอกลวงออนไลน์ ตอนนี้เราไปติดตามการทำภารกิจสอนคนหูหนวก ในฐานะคนรับสื่ออย่างรู้เท่าทันกันครับ
เรื่องของ Fake News ค่ะ ข่าวทุกข่าวที่เราเห็นเป็นเรื่องจริงทั้งหมดไหมคะ ไม่แน่ครับ ใช่ค่ะ ทุกข่าวไม่ใช่ว่าจะจริง มันจะมีทั้งข่าวจริงและข่าวปลอม วิธีที่เราจะตรวจสอบ และจะได้ข้อมูลชัดเจนก็คือต้องทำแบบนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราดูตรงหัวข้อข่าว หลังจากเห็นแล้วอย่าเพิ่งโพสต์อย่าเพิ่งแชร์ เราต้องเข้าไปตรวจสอบค่ะ ดูแหล่งที่มาของข่าวว่า มีแหล่งที่มาจากที่ไหน จากนั้นเข้าไปดูในเว็บหรือช่องทางอื่นๆว่าข่าวนี้เขาให้ข้อมูลตรงกันไหม ถ้าตรงกันก็เป็นข่าวที่จริงเชื่อถือได้ แต่ถ้าตรวจสอบแล้วไม่ตรงกันก็เชื่อถือไม่ได้ อย่าเพิ่งโพสต์อย่าเพิ่งแชร์นะคะ ในปัจจุบันนะคะ ก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังตัว นั่นก็คือเรื่องของการถูกหลอกลักออนไลน์หรือ Romance Scammer ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของการทักเข้ามาพูดคุยกับเราในเชิงชู้สาวในแอปพลิเคชันหรือช่องทางออนไลน์ มีทั้งคนดีและมิจฉาชีพอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้สื่อเหล่านี้ เราจะต้องพิจารณาดูให้ดีนะคะ เพราะทุกวันนี้พบการกระทำผิดแบบนี้เยอะมากเลยค่ะ น่ากลัวมากเลยนะคะ อันตรายมากเลย น่ากลัวมากเลยครับที่มาหลอกกันแบบนี้ ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาจะบอกให้เราโอนเงินให้ เราต้องไม่โอนนะคะ เวลาจะทำอะไรเราจะต้องรอบคอบค่ะ เพราะทุกวันนี้คนหูหนวกเจอปัญหาเยอะมากเลยค่ะ เหตุผลเพราะเว็บไซต์เหล่านี้ไม่ได้มีจอล่ามภาษามือที่จะช่วยให้คนหูหนวกเข้าใจ คนหูหนวกก็เลยไม่รู้เท่าทันค่ะ ต่อมานะคะ เรื่องของการบูลลี่กัน ไม่ว่าจะเป็นเตี้ย อ้วน ดำ ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่ควรทำนะคะ เพราะทุกคนก็เป็นคนเหมือนกัน การที่เราไปบูลลี่ใครสักคนเราไม่รู้เลยว่าเมื่อเขาเจอสิ่งเหล่านั้น เขาจะรู้สึกยังไงเหมือนน้องคนนี้นะคะ ที่มีข่าวว่าเสียชีวิต แล้วเราลองมาคิดดูนะคะว่าหากเป็นเราที่โดนบูลลี่เราก็ไม่ชอบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นนะคะ
นอกจากสื่อออนไลน์ที่ว่าแล้ว สื่อโทรทัศน์ก็ยังเป็นสื่อที่คนหูหนวกใช้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารด้วย แต่คนหูหนวกมีปัญหาต่อการรับข้อมูลข่าวสารทางโทรทัศน์ เพราะรายการที่มีล่ามภาษามือยังไม่ครอบคลุมทำให้คนหูหนวกคล้อยตามกับสื่อที่ไม่เหมาะสมได้ เช่นรายการที่มีการนำเสนอความรุนแรงที่คนหูหนวกอาจซึมซับข้อมูลที่ไม่รอบด้าน จึงทำให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมตามมาได้ หรือรายการโฆษณาสินค้าที่นำเสนอข้อมูลเกินจริง อ้างสรรพคุณ หรือกลวิธีที่ชักชวนให้หลงซื้อสินค้านั้นๆ โดยไม่จำเป็น ทั้งนี้เป็นเพราะข้อจำกัดในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่ไม่เพียงพอนั่นเองครับ
ตอนนี้นะคะ เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะเราก็ต้องเท่าทัน เช่นมันมี Facebook ใช่ไหม มี IG คนหูดีเขา ใช้เทคโนโลยีเราก็ต้องตามเขาให้ทันนะคะ
ในโลกแห่งยุคดิจิทัลนี้ เราสามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว ทันใจ เพราะมีช่องทางการเผยแพร่ข่าวสาร ความรู้มากมายในหลากหลายรูปแบบและหลายแพลตฟอร์ม ซึ่งสื่อเหล่านี้ คนหูหนวกก็สามารถใช้ร่วมกับคนทั่วไปได้ การใช้ประโยชน์ของสื่อในยุคใหม่นี้ นอกจากจะเพื่ออำนวยความสะดวกสบาย หรือใช้เพื่อการค้า หาความรู้ หรือเพื่อความบันเทิงแล้ว เรายังต้องรู้จักใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์ คุณประโยชน์และโทษที่แฝงอยู่ในสื่อนั้นๆให้ได้ จึงจะเรียกได้ว่าเป็นการรู้เท่าทันสื่ออย่างแท้จริง ด้วยเทคโนโลยียุคใหม่นี้ ทุกคนสามารถเป็นผู้ผลิตสื่อได้เอง ซึ่งมาพร้อมกับแอปพลิเคชันที่มีฟังก์ชันในการตกแต่งภาพและเสียงได้ เราในฐานะผู้รับสื่อก็ควรต้องระวังและรู้จักแยกแยะให้ออกระหว่างสิ่งที่เป็นจริงกับสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้น เพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อของสื่อที่ไม่หวังดีเหล่านี้อันจะช่วยลดความเสี่ยงจากมิจฉาชีพหรือช่วยแก้ปัญหาความแตกแยกได้
ทั้งหมดถึงตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงแรกของภารกิจเท่านั้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรากลับมาติดตามภารกิจกันต่อสักครู่เดียวครับ
ดีมีดี
กลับมาติดตามภารกิจนักปั้นของคุณนับดาวกันต่อนะครับในตอนนี้ครับคุณนับดาวก็กำลังสอนภาษามืออย่างเหมาะสมให้กับน้องๆอยู่ครับ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ทั้งน้องส้มโอและบิ๊ก กำลังเรียนระดับการใช้ภาษามือจากคุณนับดาว ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทั่วไป ภาษามือที่ใช้ในการแสดง หรือภาษามือที่ใช้สำหรับการแนะนำตัว นักปั้นของเราจะปั้นมาในรูปแบบไหนเชิญติดตามครับ มาถึงช่วงนี้นะคะ พี่ก็จะมาสอนวิธีการแนะนำตัวเองเวลาอยู่หน้ากล้องนะคะ อย่างแรกเลยเราจะเน้นเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็ท่าทาง พี่จะให้ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกถ้าเราพูดว่าดิฉันชื่อนับดาว ตอนนี้อยู่ที่บ้าน เราดูภาพแบบนี้เรารู้สึกยังไงคะ ไม่มีอารมณ์ร่วมใช่ไหม กับแบบที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนับดาว จากจังหวัดราชบุรีค่ะ แบบที่สองเนี่ยจะมีสีหน้าที่สอดคล้องกับบริบทของการแนะนำตัว ทีนี้พี่ก็จะให้แต่ละคนนะคะเลือกหัวข้อมาเล่าตามใจคนละ1นาที จากนั้นพี่ก็จะแนะนำนะคะเรื่องเกี่ยวกับบุคลิกภาพ เพราะต่อไปหากเราไปอยู่หน้ากล้องเราจะได้ ชินแล้วก็ทำตัวได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวให้น้องส้มโอก่อนค่ะ ตบมือต้อนรับหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อส้มโอค่ะ จากจังหวัดนครนายก วันนี้นะคะจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับแมว 16 ตัวที่ดิฉันเลี้ยงไว้ค่ะ ล่าสุดมีคนนำแมวมาทิ้ง ดิฉันรับมาเลี้ยง 4 ตัว พ่อของดิฉันไม่ชอบแมวนะคะ จริงๆแล้ว แต่ว่าดิฉันอยากจะเลี้ยง พ่อก็เลยอนุญาต โดยให้ดิฉันรับผิดชอบดูแลแมว ให้อาหารครบ 3 มื้อ ตอนแรกแมวก็จะมีแผลตามร่างกายนะคะ ดิฉันก็ช่วยรักษาดูแลจนแผลหาย ทุกวันนี้ก็เลี้ยงทั้งหมด 16 ตัวค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะที่สำคัญอย่าลืมนะคะว่าการใช้ภาษามือเราจะต้องมีจังหวะไม่เร็วหรือช้าจนเกินไป เสร็จแล้วหลังจากจบ การเล่าเรื่องนะคะจะต้องไหว้นะคะไม่ใช้ภาษามือแทนคำว่าขอบคุณแต่ให้ใช้การไหว้แทนนะคะต่อไปน้องบิ๊กค่ะ สวัสดีครับผม บิ๊กรัชพลครับจากจังหวัดชลบุรีผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและการออกกำลังกายนะครับมีตัวอย่างให้ชมด้วยครับ การออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับแล้วก็มีสุขภาพดีแล้วครั้งหน้านะครับจะมีขั้นตอนอื่นๆมาแนะนำอีกครับขอบคุณครับ สิ่งสำคัญเลยนะคะน้องบิ๊กสังเกตได้นิดนึงเลยนะคะว่าน้องบิ๊กตื่นเต้นใช่ไหมคะสิ่งสำคัญเลยก่อนที่เราจะออกมาเราจะต้องไม่ตื่นเต้นหายใจลึกๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดเลยว่าข้างหน้าเรามีกล้องอยู่เราจะได้ใช้มือได้อย่างเป็นธรรมชาติเวลาที่เราไปสถานที่อื่นๆหรือว่าไปงานอื่นๆเราก็จะได้ไม่ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเวลาที่มีกล้องมาจ่อเราจะชอบแบบลืมบทหรือว่าตื่นเต้นจนเกินไปเราไม่ต้องสนใจจุดนั้นแล้วก็ ทำมือให้เป็นธรรมชาติตามที่เราอยากจะเล่าเรื่องได้เลยค่ะทั้งสองคนทำได้ดีมากเลยค่ะต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการโพสท่ายืนนะคะผู้หญิงนะคะจะไม่ยืนแบบนั้นนะคะดูตัวอย่างพี่นับดาวนะคะ แบบของผู้หญิงเราจะต้องยืน แบบนี้ไหนลองทำสิคะเชิดคางขึ้นมานิดนึงค่ะ จากนั้นยืนประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เรายืนถ้ายืนเปิดเกินไปมันจะไม่สวยนะคะ จากนั้นมองไปด้านหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะจำไว้นะคะว่าแบบนี้เดี๋ยวให้น้องส้มโอไปฝึกค่ะ ต่อมาแบบของผู้ชายผู้ชายเขายืนกุมเป้าไหมคะลองโพสด้วยตัวเองสิคะ อย่ากุมเป้านะคะ สำหรับผู้ชายโพสประมาณนี้แล้วมองตรงไปข้างหน้าค่ะ แต่ว่า หัวนะคะอย่าตรงเกินไปจะต้องเอียงนิดหน่อยค่ะ สายตามองไปข้างหน้าแต่หัวจะเอียงทำมุมเล็กน้อย ทำหลังให้ตรงค่ะ อย่าหลังงอนะคะต้องทำหลังให้ตรง เวลาคนดูมองมาจะได้มีบุคลิกที่ดีค่ะให้ลองทีละคนนะคะเริ่มจากน้องผู้หญิงก่อน ไม่เอาแบบนี้นะคะก็คือไม่ต้องฉีกยิ้มเน้นสง่างาม อีกทีค่ะ ลองขยับค่ะ อีกทีนะคะแบบนี้ค่ะ โอเคแล้วนะคะน้องผู้ชายลองบ้างค่ะ ใช้เพิ่มสีหน้าในการโพสขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ เราจะไม่หันข้างจนเกินไปนะคะเวลาที่ถ่ายภาพออกมาภาพจะไม่สวยเบี่ยงตัวนิดหน่อยค่ะ โอเคจำได้นะทั้งสองคนจำได้ไหมทีนี้สองคนลองพร้อมกันทั้งสองคนนะคะ ดูสัญญาณมือนะคะเริ่มค่ะ ให้มองตรงมาที่พี่นับดาวนะคะ น้องผู้ชาย หันหน้าตรงมาก่อนค่ะ เริ่มค่ะ อยากให้ออกไปหันไปคนละฝั่งนะคะ ตอนแรกหันหน้ามาจากนั้นก็หันหลังชนกัน ตอนนี้นะครับผมอยากถามน้องทั้งสองคนหลังจากที่คุณนับดาว ได้สอนไปแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับเล่าให้พี่ฟังได้ไหมได้ค่ะ
อา
จริงๆส้มโอมีความสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ยังไม่ค่อยเก่งนะคะหลังจากที่พี่ได้มาสอนเกี่ยวกับ
ครับ
การเดินก็ทำให้รู้สึกว่าทำได้ดีขึ้น
อืม
และการโพสท่าสำหรับถ่ายภาพ ก็ต้องมีมุมที่เหมาะสมการใช้สีหน้าที่เหมาะสมก็ทุกอย่างที่สอนมารู้สึกดีขึ้นหมดเลยค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่บีค่ะ
อืม ครับ
ส่วนผมนะครับตอนแรกก็จะฝืนๆแข็งๆหน่อย
อืม
คุณนับดาวก็ ช่วยสอนให้จนรู้สึกไม่เครียดไม่เกร็งครับแล้วก็สามารถที่จะแบบโพสได้แบบสบายๆ
ครับ
รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นครับเยี่ยมเหมือนกันใช่ไหมครับใช่ครับผมรู้สึกว่าดีครับ
อืม
สำหรับภารกิจที่คุณนับดาวทำร่วมกับคุณบิ๊กและคุณส้มโอนั้น คือการเรียนรู้การเป็นคนรับสื่ออย่างรู้เท่าทัน รู้จักคิดวิเคราะห์ เพื่อไม่หลงไปกับสื่อจำพวก fake news cyberbully หรือ romance scamming รวมทั้งฝึกการแสดงออกและการใช้ภาษามือที่เหมาะสม เพื่อเป็นคนหูหนวกที่ผลิตสื่อเองอย่างมีคุณภาพ และรู้เท่าทันกระบวนการผลิตนั่นเอง
คุณนับดาวครับขั้นตอนต่อไปของภารกิจทำอะไรต่อครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะให้น้องบิ๊ก แสดงละครสั้นๆแล้วโพสต์ลงในแอปพลิเคชันค่ะ
อืม ครับ
ส่วนน้องส้มโอ ให้โพสต์ภาพ
ฮะ
ลงในแอปพลิเคชันค่ะ ก็อยากให้น้องทั้งสองคนนะคะ ได้ลองทำสองอย่างนี้ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้น้องๆทั้งสองท่านนะครับผมก็ได้รับโจทย์จากคุณนับดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องทั้งสองท่านต้องสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเองและอยู่เบื้องหน้าด้วยนะครับในฐานะของสื่อสารมวลชนกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการดีมีดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ